สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเดือยลูกบิดประตูตรงนี้นะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็สงสัยว่าเขาทำมาเพื่อประโยชน์อะไรนะครับสำหรับเดือยลูกบิดประตูเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ลูกบิดประตูนะครับเกือบทุกชุดนะครับยกเว้นบางชุดที่จะไม่มีเดือยลูกบิดประตูนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอาลองบิดประตูแบบไม่ล็อกกับล็อกให้ดูกันก่อนนะครับเพื่อเราจะดูกลไกของเดือยลูกบิดนะครับผมด้านนี้นะครับเป็นด้านที่เราจะใส่กุญแจ แล้วก็สำหรับเดือยลูกบิดนะครับผมจะแยกชิ้นกับตัวแกนล็อกนะครับผม แยกชิ้นกันได้ ทีนี้เราลองบิดดูครับเมื่อเราบิดนะครับตัวแกนล็อกกับตัวเดือยเนี่ยก็จะหุบเข้าไปด้านในพร้อมกันนะครับผมทีนี้เราเราลองกดเดือยครับผมกดเดือยปุ๊บเราบิดแกนแล้วก็เข้าได้เหมือนกันทีนี้ถ้าเราจะกดที่แกนล็อกก็เดือยก็เข้าไปได้เหมือนกันที่เรากดที่เดือยแต่เรากดแกนล็อกแกนล็อกจะไม่เข้านะครับผมนี่เป็นแบบที่เราไม่ล็อกประตู เราล็อกดูครับผมอ่าล็อกประตูแล้ว นะครับอ่าเราบิดข้างนอกบิดบิดไม่ได้แล้วครับทีนี้ ทีนี้เรามากดที่อ่าตัวเดือยลูกบิดนะครับผมอ่าบิดไม่ได้เช่นเดียวกัน อ่าทีนี้เรากดที่แกนอ่าแกนล็อกนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้แต่เรากดที่เดือยแต่แกนล็อกนะครับผมจะเข้าไม่ได้ นะครับ ทีนี้เวลาเราไปซื้อลูกบิดประตูมานะครับในชุดมันก็จะมีแผ่นล็อกแกนลูกบิดมาให้ด้วย นะครับ ถ้าเราใส่แผ่นล็อกแกนนะครับล็อกเดือยแบบนี้นะครับคือให้ตัวแกนล็อกกับตัวเดือยนี้โผล่มาในรูนะครับทีนี้เมื่อล็อกประตูนะครับ เราบิดอย่างเงี้ยบิดไม่ได้นะครับแต่เราเรากดที่แกนล็อกเนี่ยมันจะสามารถนะครับกดลงไปได้นะครับผมนี่ ทีนี้ถ้าในกรณีว่ามีคนต้องการจะมางัดห้องเรานะครับโดยการใช้แผ่นการ์ดหรือว่าแผ่นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแหย่เข้าไปนะครับที่รูนะครับนี่เราสังเกตว่ามันแหย่แล้วสามารถงัดได้นะครับผมดีมันสามารถกดล็อกได้ นะครับผม ทีนี้เวลาเราติดแผ่นล็อกแกนนะครับผมให้เราติด โผล่เฉพาะตัวแกนนะครับแต่ว่าตัวเดือยล็อกเนี่ยต้องกดทับด้วยแผ่นล็อกนะครับผมนี่กดทับอย่างนี้ถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะกดไม่เข้านะครับผมทีนี้ถ้าใครเอาอะไรมาแหย่นะครับบัตรการ์ดมาแหย่เนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะมางัดได้นะครับผมนี่ก็คือเป็นประโยชน์ของตัวเดือยล็อกนั่นเองทีนี้ถ้าใครจะติดตั้งลูกบิดประตูเองนะครับหรือว่าช่างมาติดตั้งเราต้องตรวจดูนะครับอย่าให้เขาติดตั้งโดยที่ตัวเดือยนี่โผล่เข้ามาในแผ่นล็อกแกนนะครับผมซึ่งเวลาใครเอาบัตรการ์ดอะไรต่างๆมาแหย่เนี่ยก็จะปลดล็อกได้นะครับให้ติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ ให้โผล่มาเฉพาะตัวแกนล็อกเฉยๆนะครับผมแล้วก็กดทับไปที่ตัวเดือยนะครับเป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้ก็จะกดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดโผล่มาเข้ามาในรูนะครับก็จะกดได้นะครับผมนี่ก็ปลดล็อกได้ ถ้าเราติดให้แกนโผล่เข้ามาอย่างเดียว ทีนี้ถ้าใครเอาบัตรการ์ดนะครับมาแหย่เพื่อจะงัดประตูก็จะไม่สามารถงัดได้เลยนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของเดือยล็อกประตูที่เขาทำเอาไว้ใช้งานนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ